ตัวเทอร์โบนะคะ ความสว่างของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย lumens นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้งจะมารีวิวไฟฉาย Olight รุ่น Diffuse ค่ะ ซึ่งไฟฉายตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟฉายพกพาที่มีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบามาก ตัวเขาเล็กเท่านิ้วชี้ของเราเองค่ะ หรือว่าเท่าแท่งลิปสติกของมิ้งเองค่ะ มีความสว่างสูงสุดมาให้ถึง เจ็ดร้อย lumens ค่ะ จุดขายของเขาเนี่ยมาพร้อมรูปทรงเรขาคณิตห้าเหลี่ยม มีการออกแบบสไตล์มินิมอล มาดูกันค่ะว่าตัวจริงเนี่ยเขาจะสวยขนาดไหน ตัวที่มิ้งได้มาเนี่ยเป็นสีแดงนะคะ หน้ากล่องเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยค่ะว่าเป็น Compact Flashlight ค่ะ และมาพร้อมกับแสงไฟ ห้า โหมดค่ะ ภายในกล่องนะคะจะมีตัวไฟฉายสีแดงสวยงามตัวนี้ค่ะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีแผ่นสีเหลืองบอกให้เราเนี่ยอย่าลืมเอาแผ่นขั้วแบตออกก่อนการใช้งานนะคะ และก็จะมีวิธีการชาร์จแบตค่ะ รุ่นนี้นะคะจะต้องชาร์จที่ตัวแบตเตอรี่โดยตรงค่ะ ของที่ให้มาในกล่องนะคะ ก็จะมีคู่มือมีภาษาไทยให้ด้วยนะคะ มีสายชาร์จ Type C มาให้หนึ่งเส้น มีสาย lanyard หรือว่าสายคล้องไฟฉายมาให้หนึ่งเส้น อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้ค่ะ มาดูกันที่ตัวไฟฉายค่ะ ตัว Diffuse เนี่ยจะมีสีแดงสวยสดแบบนี้เลยนะคะ สีแดงเนี่ยจะเป็นสีแดงเงาเงาเลื่อมๆค่ะ ตัดกับสีดำตรงตัวสวิตช์นะคะ ดูมินิมอลเรียบหรูแล้วก็สวยงามค่ะ ลักษณะเนี่ยไม่เหมือนไฟฉายเลยนะคะ เหมือนเครื่องประดับที่พกไว้ติดกระเป๋าค่ะ มีขนาดพอๆกับแท่งลิปสติกนะคะ มีลักษณะของรูปทรงเรขาคณิตห้าเหลี่ยม เวลาจับเนี่ยก็เข้ากับมือดีค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นทรงเหลี่ยมนะคะ ก็สามารถถือจับได้กระชับมือค่ะ การออกแบบภายนอกเนี่ยก็ออกแบบมาได้สวยลงตัว ด้วยไซส์ขนาดนี้นะคะ เขาทำออกมาให้เราพกพาได้ง่าย มีไว้ติดกระเป๋าก็ไม่รู้สึกเกะกะค่ะ เหมาะกับการมีติดไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าเราเนี่ยจะพกไปวิ่งไปเดินเล่นก็ได้ค่ะ พกเข้าไซต์งานตรวจงานก็ยังไหวค่ะ ตัวสวิตช์นะคะออกแบบมาให้เป็นรูปวงรีสีดำค่ะ ตัวปุ่มกดเนี่ยเป็นวัสดุโลหะค่ะ ตรงขอบรอบๆสวิตช์นะคะ จะเป็นไฟแสดงสถานะค่ะ แบตสีเขียวเนี่ยก็แสดงว่าแบตเต็มค่ะ สีส้มเนี่ยแบตก็จะลดลงเหลือ สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนถ้าขึ้นสีแดงนะคะ แบตเหลือน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ควรที่จะชาร์จแล้วค่ะ มีพิมพ์ Olight สีขาวตรงนี้ด้วยนะคะ และมีพิมพ์ชื่อรุ่นตรงนี้ค่ะ ตัวเลนส์นะคะจะเป็น Optic ที ไอ อาร์ Lens ค่ะ ให้ค่า ซี ซี ที นะคะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย เคลวินค่ะ แสงที่ออกมาเนี่ยจะเป็นแสงนุ่มนวลกระจายแสงได้ดี แสงออกมาขาวนวล โดยเขาเนี่ยให้ค่าแสงที่สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อย lumens ค่ะ สามารถส่องได้ไกลสูงสุดนะคะ อยู่ที่ แปดสิบ เมตร ค่าแสงที่จุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แคนเดลาค่ะ มีขนาดความยาวเนี่ยแค่ แปดสิบเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างเนี่ยอยู่แค่ สิบเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้วนะคะ อยู่ที่ ห้าสิ สิบเจ็ดจุดห้า กรัมค่ะ กันน้ำที่ ไอ พี เอ็กซ์ แปด และกันกระแทกที่ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ ตัวแบตรุ่นนี้นะคะ เขาจะให้มาเป็นลิเธียมไอออน aa แบตเตอรี่นะคะ ตัวที่เขาให้มาเนี่ยสามารถชาร์จได้ โดยสามารถชาร์จโดยตรงกับตัวแบตได้เลยนะคะ วิธีชาร์จเนี่ยก็เสียบสายตรงนี้ค่ะ ก็จะมีไฟบอกสถานะเรา ถ้าขึ้นสีแดงเนี่ยแบตยังไม่เต็ม ถ้าสีเขียวเนี่ยแบตเต็มแล้วค่ะ และถ้าแบตหมดฉุกเฉินนะคะ เราสามารถใช้แบต aa ทั่วไปมาใส่แทนได้ค่ะ แบตที่เขาให้มาเนี่ยมีความจุอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ค่ะ สามจุดหก โวลต์ เป็นแบต custom ของ Olight เองนะคะ วิธีการใช้นะคะ กดสวิตช์ก็คือเปิดปิดไฟฉาย เลือกแสงเนี่ยก็กดค้างเอาไว้ค่ะ แสงเขาก็จะวนไปเรื่อยๆค่ะ Low Medium High จำค่าแสงได้ด้วยนะคะ ยกเว้นแสงเทอร์โบและ strobe ที่เขาจะไม่จำค่าค่ะ แสงเทอร์โบ แสง moon และแสง strobe นะคะ เราจะต้องกดแบบพิเศษค่ะ เทอร์โบเนี่ยต้องกด double click หรือว่ากดสองครั้งติดกันแบบนี้ค่ะ ส่วน strobe นะคะ ก็กดติดกันสามครั้งค่ะ ส่วนแสง moon นะคะ ก็ให้ไฟฉายเนี่ยอยู่ในสถานะปิดก่อนค่ะแล้วก็กดสวิตช์ค้างเอาไว้จนไฟฉายติดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ มาดูกันที่พารามิเตอร์ของแสงกันค่ะ แสง moonlight เนี่ยจะให้ความสว่างอยู่ที่หนึ่งลูเมนส์ค่ะ แต่ว่าสว่างได้นานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมง แสง low ค่ะ ให้ความสว่างอยู่ที่ สิบ ลูเมนส์ค่ะ สว่างได้นาน ยี่สิบห้า ชั่วโมง แสง medium ค่ะ ให้ความสว่างอยู่ที่ ห้าสิบ ลูเมนส์ สว่างได้นาน เจ็ด ชั่วโมง แสง high ค่ะ ให้ความสว่างอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ลูเมนส์ สว่างได้นาน สิบ นาที และจะ drop แสงลง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูเมนส์ค่ะ ได้นานอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีค่ะ แสงเทอร์โบค่ะ ให้ความสว่างอยู่ที่ เจ็ดร้อย ลูเมนส์ค่ะ สว่างได้นาน หนึ่ง นาที และจะ drop แสงลงมาเหลือ สามร้อยห้าสิบ ลูเมนส์ค่ะ ได้นานถึง เจ็ดสิบ นาทีค่ะ เราสามารถล็อกปุ่มกดเพื่อการสวิตช์ลั่นได้ด้วยนะคะ เวลาที่เราไม่ได้ใช้งานเข้าโหมดล็อกปุ่มกดก็แค่ให้ไฟฉายเนี่ยอยู่ในสถานะที่ปิดก่อน แล้วก็กดที่สวิตช์ค้างเอาไว้จนไฟติดขึ้นมาแล้วดับลงค่ะ แค่นี้เนี่ยเราก็เข้าสู่โหมดล็อกปุ่มกดแล้วค่ะ โหมดล็อกไฟตรงนี้นะคะ จะเป็นสีแดงค่ะ กดสวิตช์เนี่ยไฟจะไม่ติดนะคะ ถ้าเราออกจากโหมดล็อกปุ่มกดเนี่ยก็กดที่สวิตช์ค้างไว้ค่ะ จนไฟติดขึ้นมา วิธีการใช้คร่าวๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปลองแสงกันในที่มืดกันดีกว่าค่ะ ว่าเขาเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหน
แสงเทอร์โบค่ะ ใช้ได้อยู่นะคะ สว่างอยู่ค่ะ เห็นชัดนะ ตัวเทอร์โบนะคะ ความสว่างของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย ลูเมนส์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสว่างในพื้นที่จริงที่มืดแบบนี้นะคะ ก็จะให้แสงออกมาประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวปิดไฟใหม่ มืดนะคะ อ่ะเทอร์โบอีกทีนึงนะ ให้ดูว่าเขากว้างยังไงสว่างขนาดไหนนะคะ นี่คือแสงเทอร์โบของเขาค่ะ เจ็ดร้อย ลูเมนส์นะคะ อ่ะเดี๋ยวมิ้งจะส่องขึ้นต้นไม้ให้ดูนะ โอ้โห เห็นหมดเลยนะ รายละเอียดนะคะ แสงโลค่ะ ระยะที่ไม่ได้ไกลมากนะคะ ก็เห็นรายละเอียดอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดส่องไกลขึ้นก็จะมองไม่ชัดแล้วนะคะ อ่ะ เรามาดูมีเดียมกันบ้าง มิ้งจะจ่อจุดเดิมนะคะ มีเดียมค่ะ แสงมีเดียมนะคะ จะเห็นสิ่งของด้านหน้าชัดเจนขึ้นนะคะ เนี่ย ต้นไม้ก็จะเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมชัดเจนมากขึ้นกว่าแสงโลนะคะ เดี๋ยวมิ้งจะลองส่องต้นไม้ขึ้นไปข้างบนยอดนะคะ ถึงอยู่นะ แสงถึงอยู่นะคะ แสงสว่างพอประมาณค่ะ ให้เห็นรายละเอียดอยู่พอประมาณนึงนะคะ ไฮค่ะ อ่า ไฮเห็นรายละเอียดทุกอย่างนะคะ มุมรอบๆนะคะ มิ้งจะค่อยๆหมุนช้าๆนะ นี่คือแสงไฮของเขานะคะ ใช้ได้อยู่ค่ะ สโตรบค่ะ แสงมูนค่ะ นี่นะ แสงมูนนะคะ พอใกล้ๆเนี่ยเห็นรายละเอียดชัดเจนนะคะ ถ้าเกิดเราส่องไปอยู่ตรงวัตถุที่ใกล้มากๆนะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
มาดูกันที่ราคาค่ะ ราคาเต็มนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ช่วงโปรโมชั่นเดือนพฤศจิกาเนี่ยจะลดลงอีกนะคะ เหลือ แปดร้อยเก้าสิบหก บาทเท่านั้นเอง สามารถจับคู่กับสินค้าตัวอื่นๆได้ด้วยนะคะ ยังไงเนี่ยก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ Olight ได้เลยค่ะ มีแจกไฟฉายสำหรับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้าเก่าเนี่ยจะได้รับตัว iThank แบบสุ่มสีมาให้นะคะ มิงได้สีส้มมาค่ะ สวยมากเลย อ่ะ โชว์ให้ดูนิดนึงนะ นี่ค่ะ ถ้าใครเนี่ยอยากได้ก็ลองล็อกอินเข้าไปดูกันนะคะโปรเดือนนี้ค่ะสั่งซื้อได้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเวลา สองทุ่ม สิ้นสุดโปรนะคะวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนค่ะเวลา แปดโมงเช้า แต่ถ้าเกิดใครไม่ทันช่วงโปรนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่โค้ด Minky นะคะ เพื่อรับส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ ลิงก์ทุกอย่างเนี่ยมิงก็วางไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ